จังหวัดลพบุรีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โดมอเนกประสงค์วัดหนองบัวขาว ตำบลเขาสามยอด อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี นางสายใจเลิศวิริยะประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด เปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาสิ่งแวดล้อมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีกำลังพลจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจ จากศูนย์อำนวยการสร้างอาวุธ ศูนย์การอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและพลังงานทหาร และโรงพยาบาลอานันทมหิดล พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองเขาสามยอด ตลอดจนจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาสามยอดเข้าร่วมจัดกิจกรรม ทางนี้กำลังพลจิตอาสาพระราชทานและผู้นำชุมชนตลอดจนจิตอาสาภาคประชาชนในพื้นที่ตำบลเขาสามยอด ได้ร่วมกันเก็บกวาดทำความสะอาด ตัดหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ เพื่อปรับภูมิทัศน์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม บริเวณพื้นที่โดยรอบชุมชนเขาสามยอดที่ สิบเอ็ด และ สิบสาม บ้านหนองบัวขาว เพื่อเป็นแบบอย่างของชุมชนน่าอยู่หน้าบ้านน่ามองแสดงออกถึงความรู้รักสามัคคีและจงรักภักดี ด้วยการทำความดีเพื่อสาธารณประโยชน์ร่วมกัน ถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อย่างพร้อมเพรียงกัน